ไปสำรวจก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่แคมปิ้ง
หมามันเจ็บ
ชื่ออะไรนะ แรดคูนแคมปิ้ง นี่สระว่ายน้ำ
นี่สระว่ายน้ำเหมือนบ้านเราเลย
<laughs>
<laughs> ประกอบอะ
โอ้มีพ็อปให้ด้วยนะ
เนี่ย ฟ้าสระว่ายน้ำเหมือนบ้านเราเลย
นี่ฝั่งนี้ก็มีนะสระว่ายน้ำ
แต่ว่าสระว่ายน้ำดูเหมือนบ้านเราเลย แต่ว่าใหญ่กว่า
เออใช่ มีชิงช้าชิงช้าเปล่า
เล่น
ไปไหม
ตาเนี่ย
ไปดิ
เขาจะเด้งก่อน
อันนี้จองเป็น ภูสองหรือภูหนึ่งหรือภูสามมาคะ
เอาน้ำมันเชือก
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวถามมาดู
อ๋อ
เอ้าอย่าไปพี่เขาถ่ายรูปอยู่ลูก <laughs> นู่นนู่นนู่นไปเล่นนู่น มาเร็ว
เอาไหน
โทษครับ นี่ไง
เอา
ขี่กันสองคนนี่ มั่วตลอด
มันเปื้อน
เพื่อนเหรอ
เป็นขี้ดินด้วย มันเปื้อนขี้ดินเนี่ย
เออ ตรงข้างหลังเป็นอะไรนี่ น่ากลัวไหมลูก
ฮะ
อุ้ย
อะไรป๊า
ข้างหลังเป็น อุ้ยข้างหลังเป็นเหมือนแบบ เป็นวิวนาขั้นบันไดนะ ฟ้าว่านะ จริงๆนะ ตอนนั้นเราค่อยไปสำรวจดู
ไปหาหมา
ไป ไปเลยไปสำรวจ
หมาเขาอยู่กับ
ไปวิ่งเลย นี่คืออาสม ของแม่ชีทิพยา
ข้าวผัดอร่อยเดี๋ยวมาตักให้ข้าวผัดอร่อย
แห่งดินแดง กายภาพพี่นาถอดรองเท้าตรงนี้ลูก
ข้าวผัดอร่อย
เออถอดไว้
เอาหกเนี่ย
อดทน
บ้า
จริงๆ
บ้า คุณครูบอกว่าต้องอดทนผู้ชายอ่ะ
คือเนื้อย่าง
บ้าไม่รู้เรื่องไปไม่ได้เรียนหนังสือ หรือจะให้ป้าไปอยู่โรงเรียนเหมือนเดิมเนี่ยนะ
เอาอ้ำข้าวค่ะ
ช่องปลาช่องหมิน ช่องปลาคือช่องหมิน
อ้ำข้าวค่ะอ้ำข้าวค่ะ
ให้ปลากินน้ำได้ เสร็จยัง สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้าก็จะมารีวิวโปเกมอน นี่ก็คือปรดูการนี่มิวนะครับมิวโปเกมอนในตำนานนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เนี่ย นี่ไง ส่วนตัวนี้ก็เป็นสุดยอดโปเกมอนในตำนาน มิวทูนะครับ นี่ ส่วนตัวต่อไป ก็ นั่นก็คือ พีเจียนนี่พีเจียน พีเจียน นะครับ นี่ก็เป็นสุดยอดโปเกมอนท่าน้ำแข็งนะครับเห็นไหมครับ สุดยอดโปเกมอนท่าน้ำแข็ง ต่อไปก็เป็นแบบ ป๊อกปกนะครับ ป๊อกปกโปเกมอนบินนะครับ ป๊อกปก โหผมก็จะมี สองตัว นะครับ เพราะว่ามันมาซ้ำกันนะครับ ป๊อกปก อันต่อส่วนต่อไปนั่นก็คือ ยาโดรันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยาโดรัน นี่ครับ ยาโดรัน นี่ ส่วนต่อไปนั่นก็คือ พุจิกิบานะนี่ผมมีสองตัวนะครับ แต่ว่า หัวมันหลุด นะครับ เนี่ย นี่ไงพุจิกิบานะ ผมมีสองตัวนะครับ นี่ผมกำลังประกอบหัวเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วนี่ก็มีปิกาจูสองตัวนะครับ นี่ไงปิกาจูสองตัว นี่พีเจียนอีกตัวนะครับ ป๊อก โปะเนี่ย ผมมีสองตัวนะครับ นี่ป๊อกโปะ ป๊อกโปะผมมีสองตัวนะครับ ก็ คูลินกับปิ๊ปปี้นะครับ ชื่อแตกต่างกันนะครับ ก็ เป็นแบบ เจ้านี่ที่ชอบกวนเป็นโปเกมอนเหม็นมากเลย ที่เหม็นที่สุดเลย โปเกมอน ตัวนี้ นี่เป็นโปเกมอนท่าน้ำใช้ท่าน้ำแข็งได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นี่ไงโปเกมอนวิญญาณนะครับ เนี่ย ผมมีสองตัว โปเกมอนวิญญาณ ยังไม่จบคลิปแค่นี้นะครับ ก่อนที่จะ ลาคลิปผมก็จะ หาด้วย โปเกมอนตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
เอาไม่รีวิว
นี่นะครับ นี่ครับ นี่ไงโปเกมอนในตำนานเปลวเพลิงนะครับ เป็นเปลวเพลิงนี่ไงโอคาริซันดุนะครับ โอคาริซันดุ นี่นะครับ
ทำไมเยอะจังอะ
นี่ก็เป็นคอยคิงนะครับ ส่วนต่อไปก็พุจิกิดานี้นะครับ ซินิกาเมะ ซินิกาเมะผมก็มีเหมือนกันครับ นี่ไง แพททู แพททูนะครับ นี่ไงซินิกาเมะ แล้วก็เป็น โทเกปี้
อ้าวพอแล้วไหม
ป๊อกโปะมีอีกตัวนะครับ
บอกเพื่อนด้วยตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บนภูเขา
ตอนนี้เรามาที่ไหน เขาอะไรลูก
เขาอะไร
เขาค้อ
เขาค้อ
มากางเต็นท์ใช่ไหม
นี่ไงโปเกมอนในตำนาน
ตอนนี้อยู่ในเต็นท์
นี่ไงโปเกมอนในตำนาน
อืม
นี่ไงโปเกมอนวิญญาณเนี่ยโปเกมอนวิญญาณ
อืม
ส่วนตอนนี้ก็คือ เนียสนะครับ
อืม
นี่เนียส เนียส แล้วก็ มี เจ้านี่ที่มีวัฒนาการมาจากอีกตัวนะครับแต่ว่าไม่รู้ ว่ามันไม่มีนะครับ มันสั่ง ไม่ครบนะครับ
ครับเอามาแล้ว
ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ พลาดคลิปนี้ นะคะบ๊ายบายนี่คือบู คาแม็ก ลิซันดอนลิซันดอน บ๊ายบาย ปลาดาวตรงนู้นอะคือดาวอะไรนะ ดาวเลยนะ
ตัวใหญ่มาก ใช่ไหมพี่เรา
ป้าถ่ายสัตว์ตัวนี้ไว้ไหม
แมงคาม
ใช่เหรอ ยังคามอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้
อืม ก็คามยักษ์
ฮะ ใช่ไหมคณะสำรวจ
ป๊าถ่ายรูปนั้นแหละ
เบาๆค่ะ
มาใช่ไหม
อันนั้นมันปูนปั้นจะถ่ายทำไม
เขาเรียกว่า
แมวกระรอกกระรอก
ไหม Red Cat Raccoon
และแคทและคูน
นี่เนี่ยเราอยู่ที่แรดคูนแคมปิ้ง
และคุณแคมปิ้ง
ดาดา
ป้าแล้วท้องฟ้าสุดนู่นเลยเหรอ
อืม ครับ ดูป้าจะให้มันบิน
ไม่ป้าอย่าทำเขา แน่แน่แน่
ให้เขาบิน
นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ แค่นี้ก็ไปก่อนเพื่อนเลย
จับสิ
บิน
ไม่กลัวนะ
บิน ป้าให้มันบินดิ
กลัวไหม
ป้าให้มันบิน อะไร หัวขี้โป่งหัวขี้โป่ง
นี่คือ มีสัตว์ประหลาดอยู่ในเต็นท์เรา
ขี้โป่งขี้โป่งขี้โป่ง
ป๊าป๊าป๊าส่องไฟใส่ขี้โป่งกับถ่ายรูปเลย
ขี้โป่ง
ขี้โป่ง
ขี้โป่ง ขี้โป่ง
กลัวขี้โป่งกลัวขี้โป่ง
ขี้โป่ง ขี้โป่ง
มันคือจิโป่ม
โป่ง
ดูฟ้าจับออก
ไม่ได้ไปใกล้เดี๋ยวล้มลูก
โป่ง
ว่าจะจับโอ่ง
เอาพี่นาถือไว้ถ่ายคลิปให้ฟ้าด้วยฟ้าจับออก
โป่ง
นี่ถือถ่ายคลิปด้วย อันนี้ส่องไฟไง
หนูถือข้างเดียวไม่ได้หนูต้องถือ
เออสองสามข้าง เห็นป่ะ
เฮ้ยโป่
ป้าสอง
ง
เห็นแล้วดิ
ไม่เห็นไม่เห็น
ฟ้าเจ้าเชื่อจับ
ได้ขี้โป่ง
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นป้าต้องถ่ายหนูจะถือไฟ
เอาได้แล้ว
ขี้โป่งขี้โป่งกลัวขี้โป่งกลัวขี้โป่งโป่ง
นารา
กลัวขี้โป่งกลัวขี้โป่งกลัวขี้โป่งโป่ง
เห็นแต่หนวด
กลัวขี้โป่ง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 
เฮ้ยมันหลุดออกมาแล้ว
ป้าอยู่อีก
หลุดมัน
ส่องไฟก่อนพี่นามาส่งเอง
นาดามาอยู่ตรงนี้
ไปไหนแล้ว
เปิดไฟหนีผีเขาแล้ว
อยู่ตรงนี้
เปิดไฟมี
นี่ก็คือตอนเช้าเราก็มากินข้าวกันนะครับพี่นาสวัสดีครับ นาลา ลาสวัสดี
ป๊าป๊าพาบุย ป๊าป๊าพาบุยป๊าป๊าพาบุยป๊าป๊าพาบ้าย
เอา มาบรรยาย
อะไรคะอุ๊ย อาหารเช้าจะเป็นแบบนี้ไง นี่ไงอาหารเช้าจะเป็นอย่างนี้ ต่อหนึ่งคน
นี่ เดี๋ยวมา
ใช่ไหม พอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ ไข่ ดาวกับฮอทดอก แล้วก็เป็นข้าวต้ม อร่อยไหมอร่อยนะมาว่าข้าวต้มก็อร่อย
กล้วยเขาจีกล้วยเขาจี
โอ้ลงความใส่ตัวเองเลย
กล้วยเขาจีกล้วยเขาจี
เปิดมา วุ๊บ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ มีไข่
มีหนู มีหนู
แม่นักใหญ่
อุ้ย
มีหนู มีหมู มีหนู
เย่ เยอะ
มีหนู
เรากินท่ามกลางสายหมอก
มีหนู
ไหนบอก
ก็มีตัวเล็ดคูณมา
สายหมอกปากป้าสายหมอกปากป้าสายหมอกปากป้า
อร่อยไหม
ก่อนกินข้าวอย่าลืม
ไม่ล้างนั่งดีหรอก
แล้วเหม็น
หนูหนูน้องน้อง
บา
เด็กดีเด็กดี
บาบา
แน่ นาดาอ้ำข้าวค่ะ
ต้องล้างมือให้สะอาด
บา
นาดาอ้ำข้าว
อ้าวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ หนูหนูน้องน้อง
โอ้ยโอ้ย ไม่
รางวัลหกนะคะ
บ๊ายบายดิ
ทำไมอ่ะ
นี่คือที่เรานอนเมื่อคืนนะครับ หมอกเต็มเลย
ทำไมปาไม่อยากตื่นมาดูทางช้างเผือก
ตอนนี้เราจะไปสำรวจ
เมื่ออะไรตอนนี้
นี่ไงสำรวจข้างล่างไง เดินลงไปข้างล่างนู้นไกล
หมอกเริ่มหายไปแล้ว
ๆแดดเริ่มออกแล้ว
แป๊บนึงนะป้าอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
ทำไม
เข้าตรงนั้นแป๊บนึง
ทำอะไร ไปแล้วนะไปจะรอทางนี้
มาแล้ว ป้าเมื่อเช้าหนูมานั่งอันนี้
แล้ว
และป้าแล้วหนูจะทำอะไรดู ป้าระวังใหญ่มุมเด้อ
นี่เหรอ
นี่ดูมีแมงมุมด้วย นี่ไงขาวๆเนี่ย
ไหน
ก็เนี่ย
โอ้ สวยดีนะเห็นไหมมีแมงมุมด้วย แมงมุมแบบ รอขยุ่มหัวใจ
แล้วแมงมุมมันจะแพ้อะไร
แมงมุมเหรอนกไง
นกเหรอ
นกฮูกแล้วยินแมงมุมตอนคืน
ป้าขึ้น
ขึ้นสิ ดูครับน้องๆนู่นตรงไหนชี้บอกเอ๊ะ
หนูถ่าย นี่อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวต้องซูมให้ดู
นะ
นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับน้ำตก
ก็จู
แล้วหนูจะไปเรียกให้มามาอุ้ม
อืม
ให้มามาอุ้มขึ้น เดี๋ยวเราจะยิงใส่นะ
เฮ้ยมันจะโดนหัวกัน
แต่เลย
ก็ปลาไม่อุ้ม
<coughs> ไปเรียกหมามาขึ้น
ปลาอุ้มใช่ไม่เล่นน้ำหรอกแต่ว่าน่าจะนอน
เอานาดา ผลักพี่นาดิไกวไกว
ไม่เอาไม่เอาอยากให้ป้า
เออบอกนาดาก็ได้
โอ้ไม่เอานะ
ป้าถ่ายคลิป
ไม่หนูไม่ไหวพี่นาตัวใหญ่
พร้อมยัง
ไม่หนูถ่ายคลิปเอง
ทำแล้ว
ไม่ ดูนาดาออก พร้อมยัง
เอาแล้ว
เอายัง
เอาแล้ว
พอเปล่า
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
กลัวเหรอ
อีก
ได้
เอาอีก เอาอีก
ไม่ได้อยากเล่นแล้ว
เอาอีก
หนูอยากเล่นแล้ว
ฉันได้เห็นอะไรบางอย่างลงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
ทำไมอ่ะ
เอาให้มันสุดก่อนสิ เห็นอะไรเลย
เห็นใยแมงมุมใยแมงมุมสร้างเป็นเหมือนแพเลยอ่ะ
อืม
สร้างบ้านตัวเองเอาขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบไปอีกรอบ
ได้
เฮ้ย
อีกรอบ
ได้ไม่ได้เล่นทอตาเลย พี่ดาใจดำอ่ะ
เห็นข้างล่างเลย
พี่ดาใจดำพี่ดาใจดำดำ
เห็นข้างล่างเลยอ่ะ
พี่ดาใจดำดำพี่ดา
เสียวเปล่า
ไปอีกเอาอีก
ใจดำ
เห็นข้างล่างเลยเอาอีกเอาอีก โอ้โหเห็นชัดมาก เอาอีกเอาอีก
ป้าทำแบบพี่ดาให้หนูเล่นได้ไหม
ได้ เฮ้ยหมอกกำลังมาอีกแล้ว
ป้าหนูขอขึ้นบ้าน
เอาอีกแล้ว
พี่อันดาทำไมไม่ให้ดาขึ้นแท็กซ่าไว้ล่ะแม่
โอ้โหเห็นข้างล่าง ก็มันยังไม่หยุดนี่
ให้หยุดก่อนห้ามเอาเยะ
พี่นายเห็นข้างล่างเลย เห็นข้างล่างเลยอ่ะ
เอาให้น้องเล่น
มันยังไม่หยุด โอ้โหแล้วขนาด
ป้าจับไว้ให้
เดี๋ยว ดาดาดูตรงนั้นสิมีไงแมงมุมสร้างเหมือนแพเลย
เหรอ เออ แล้วมีแบบกลางกระบาดด้วย
งามร้องไห้แล้วนะล่ะ
ไม่ ป๊าชินดาผลักหนูไป ไกลมากแล้วหนูนิ่งเลย
อืม
หนูสนุกมากเลย ชินดาดินเสือ
เอาพี่ดาลง
ป๊า
ครับ
ตอนที่หนูอ่ะคุยธุระอยู่อ่ะชิงช้ามันหมุนติ้วเหมือนวงโคจรเลย
อืม กลัว
แต่หนู
นาเห็นไงมันมุมใต้ไหม
ไม่เห็นเลย
ก็ได้เห็นพื้นล่างไหม ป้าไปมา ไม่โดนไหมใบไม้เลย พี่นาขอหน่อย พี่นาขอเล่นด้วย
เดี๋ยวแป๊บ
แล้วดามันเหรอ
มัน
เหมือนบ้านสวนเลยไหม
เออเหมือนบ้านสวนนะ
ป้ามีใบไม้หล่นมาเต็มเลย
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดมา
บ้า
มันต้นไม้เหรอ
นั่งด้วยกันด้วยกี่กับแบมแบมนั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกันก็ได้
เขานั่งก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปให้
ให้เขาก่อนโอเคให้ขอพี่ให้ขอนั่งก่อนนะ ขอนั่งก่อน เอานะโลกีคนสุด
อาดาพอยัง
เฮ้ยให้มันหยุดกับพี่
ดูไปวิ่งเลย
ป้าหนูเจอสิ่งมีชีวิต
อะไรลูก ไหน
นี่ ปีกใส
หืม ไหน
นั่นตัวเขียวๆไหม
โอ้ตัวที่เป็นสีวงกลม
จักจัน
ฮะ
จักรจันทร์
จักรจันทร์
มันตายแล้วนี่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ตาย
อะไรเหรอ
ดูดูเขาจะเอากีบมันออกมา
โอเค
มันโดน
เฮ้ยพี่นานี้อะไรอ่ะ
มันโดนมดกัด
เฮ้ย ป้านี้อะไรก็ไม่รู้นี่ ไปดู
จักรตัน
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ตัวยาวๆอ่ะ สงสัยเป็น กล้วย เฮ้ยป้าหนูเจออีกตัวหนึ่ง ป้าดู
ดูดิ
ป้าหนูเจอจักรตันอีกตัวหนึ่ง
เออใช่
มันตายแล้วอ่ะ
อย่าไปเหยียบเขายังไม่ตาย เขานอนเล่น เขามองไม่เห็นมั้งโดนมดกัด ดูป้าจะปล่อยเขาบินปล่อยไหม
ปล่อยปล่อย
นี่
เฮ้ย
ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ตายแล้ว
เอาไปปล่อยไหน
ตัวนี้คนเหยียบ ตัวนี้ตาย
ศพ
โดนอย่างใหญ่ปาดหน้า
เขาลืมแว่นตา เขาลืมแว่นตาแว่นตาอยู่ไหนอะ
ไปแล้ว นี่เป็นสัตว์ป่ามันทำอะไร
กินหญ้ามันกินดิน
มันจะขุดหาที่โป่ง มันกำลังขุดหาที่โป่ง มันเจอแล้ว มันเจอที่โป่ง มันจะขุดหาที่โป่ง อ้าวนอนซะงั้น อะไรวะ ตอนนี้แมวตัวนี้กำลัง ขุดหาที่โป่งอยู่
พี่โป่งหนูฝังแล้ว
จะเจอไหม
แมวแมวซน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 เด้อเด้อ
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ย
เย้า
เฮ้ยจะกัดเรานะ
เย้า
ไปแล้วเข้าป่าไปแล้ว
เย้า
ไป
ป้าเอาไว้ในตรงนั้นอะ